บึ้ยไปเลย นี่ห้อยไว้เลยโอ้เต้นลงเด้งลงเด้งเลยเสียงขูดโคกครับแซ่บแน่นอน สวัสดีครับลุงวันนะครับจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวอ่ะพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมาหากินข้าวนอกสถานที่นะครับ วันนี้ลุงวันมาแถวสันเขื่อนครับสันเขื่อนอุบลรัตน์เป็นร้านส้มตำข้างทางครับ นี่ครับ ร้านแม่จงนะครับร้านแม่จงริมเขานี่เมนูเพิ่นกับตามนี้นะครับ นี่อ่าด้านนี้ก็เป็นเมนูอาหารครับ โอ้พี่น้องอันนี้เป็นปลาเขื่อนนะครับ ปลาขาวอีไทยท่านเพิ่นว่าอันนี้ปิ้งปลากดครับพี่น้อง ปิ้งปลากด อันนี้ปิ้งปลาขาวอีไทยครับเป็นปลาเขื่อนอุบลราชเท่านะครับเนาะ เนื้อปลาไม่ต้องห่วงครับแซ่บแน่นอน ปลาเนียนใหญ่ใส่เบิ่มๆแล้วแต่คนมักเนาะครับ มื้อนี้ลุงวันสั่งไปสี่อย่างเนาะต้องไปชิมกัน บรรยากาศกันนี่ครับ อยู่ริมถนนนี่ มาจากเขื่อนครับมาจากทางขอนแก่นนะครับเป็นเขาขาดลงมากอ่ะ นี่ครับแถวแถวสกายวอล์กข้างหลัง นี่ครับผม อันเพิ่นซิมีนี่ครับส้มปลานี่เฮ็ดใหม่ๆก็มีท่านมีส้มส้มปลายังครับนี่ เป็นเนื้อปลาตองเนาะ
ตัวปลาตะเพียนแล้วก็ก้อนไซส์ขาวห้าสิบบาท
อัน อันนี้ ก้อนปลาขาวครับนี่ก้อนปลาขาว
สมไข่ปลาใส่ปลาจ้อมกุ้งนี่หมดค่ะ
เนี่ยสมไข่ปลา อันนี้สมไข่ปลาครับ
จ้าไข่ปลา
สมไข่ปลา นี่จอมจอมป่า นะครับโอ้หลายนี่แนวเป็นตาแซ่บครับ ว้าว แล้วก็นี่เป็นสมปลาตะเพียนครับที่ว่าเป็นโต นี่ ปลาตะเพียนเขื่อนนี่แหละครับ อ่ะ นี่ครับไปจงกำลังโขกตำมะฮุ่งให้ลุงอ้วนกินอยู่
ค่ะค่ะค่ะ
มาเบิ่งดู
ค่ะ
โอ้เผ็ดๆเลยนะครับ
เอาเผ็ดเผ็ดเลยค่ะเอาเผ็ดเผ็ดเลยจ้า
เผ็ดๆเนาะ นี่ครับ
จ้า
กินจากฝีมือไปจงเลย
ค่ะ
ส้มตำเอาพิเศษเลยนะครับ
ค่ะพิเศษเลย
เอาแซ่บๆแซ่บที่สุดในโลกอ่ะ <laughs> นี่ครับไปจงเพิ่นลงมือให้เลยมาเลย
ค่ะ
แล้วยัวยัวแล้วพี่น้องเอ้ยไปเลย
ค่ะ
อ่า อุ้ย หอมห่วยๆครับอันนี้
เอ้
นี
ยเด็ด่เด็ดเด็ดเด็ดจังเลย สุดยอด
เด็ดวะไปจงสุดยอดท่านนี่พี่น้อง มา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 แซมกันครับ
ยอดค่ะ
นี่ครับไปแล้วส้มตำโอ้ นี่ เสียงขูดโคกครับแซมแน่นอน <laughs>
ค่ะ
นี่คร
โอัเค
บได้แล้วได้แล้ว
ค่ะส้มตำอะไรสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับนี่ครับ
จ้า
แม่จงครับเจ้าของร้านเอ้า
ค่ะ
เปิดมาจากปีเนาะครับแม่จง ขออนุญาตเรียกป้าเนาะ
เปิดมา จ้าจ้าประมาณสี่เข่าสี่สิบปีแล้วจ้า
สี่สิบปีแล้วครับเปิดอยู่เมืองนี้ครับ
จ้า เปิดอยู่หมองนี้แหละค่ะบ้านนี่แหละบ้านท่าศิลานี่แหละจ้า
โอบ้านท่าศิลาเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ส่วนใหญ่อาหารของเขานี่เป็น
จะเป็นต้มปลาลาบปลาก้อยกุ้งเต้นลาบเนื้อที่เป็นอาหารที่เป็นหลักๆค่ะ
ส่วนใหญ่นี่วัตถุดิบจากไสครับป่า
ออกจากเขื่อนเขาเลยค่ะปลาปลาปลาขาวอีไทยก็เป็นปลาเขื่อนธรรมชาติค่ะ
โอ้ป่าเขื่อน โอ้นี่ปลาขาวอีไทยเนาะ
ค่ะนี่ปลาขาวอีไทยค่ะ
อืมเป็นปลาเขื่อน
ค่ะ เป็นปลาธรรมชาติเลยค่ะ
เนื้อดีแน่นอนเนาะปลาเขื่อน
จ้ารับรองปลากดกับปลากดเขื่อนค่ะ ตัวเหลืองๆ
โอ้
ค่ะ ค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือปิ้งปลาสดๆค่ะลูกค้าชอบมากเลย
นี่ปิ้งปลาสดๆโอ้กินครับคุยกับตำฮง
ค่ะปิ้งปลา ค่ะ ปิ้งปลากดปิ้งปลากดปลาขาว
เออ
ค่ะ
กลับฝากนะ
ลงเขามาเลี้ยวซ้ายหลังคาสีส้มๆนะคะ ขอฝากด้วยร้านป้าจงริมเขาค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับป้าจงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หามาแล้วส้มตำของลุงอ้วน เอาพี่น้องมาโอ้ หิวหิวหิว อ่ะอันดับแรกกัน นี่ครับ นี่ส้มตำเอารสจัดๆเลยครับพี่น้องแซ่บๆนะครับอ่ะปลาร้านัวๆนี่ ทั้งประจงเพิ่นไหมาครับ ไอ้กุ้งฝอยสดๆเด้งๆเลยครับพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวเอามาห้อยกับส้มตำเนาะ โอ้ยพี่น้องบ้าไปเลย นี่ห้อยไว้เลยโอ้เต้นลงเด้งลงเด้งเลย อู้ มามามาหิวแล้วพี่น้อง อู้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  อืม อืมอืม อืมคุณว่า สุดเท่านั้น อืม อืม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  สดครับ มา วม อืม เนื้อกุ้งหวาน สดครับ มากุ้งฝอยเด้งๆครับสดๆ กินกับส้มตำ วม อืม สุดเท่านั้น อ่ะพี่น้อง อุ้ย อันนี้ปิ้งปลากดครับ ปิ้งปลากดเขื่อนนะครับเนาะลองมาชิมกัน โอ้ยเนื้อสดสดหวานหวานนะลุงวันมา ดูพี่น้อง สดครับ อืม ปลามันสดมันหวานพี่น้อง นวลคุย กับส้มตำนะ อืม คุยใส่ทั้งกุ้งเลย อืม อืม พักขนาดพี่น้อง <laughs> ต่อไปเมียงปลาเมียงปลา อืมอันขออนุญาตใส่มือนะครับพี่น้องเนาะ ลุงหวนกินคนเดียวบ่เป็นหยังหรอก นี่อู้เนื้อปลาคุณพี่น้อง ใส่ลงไปเลย นี่ขนมจีน อันนี้น้ำจิ้มครับเพิ่นเห็นว่ามีสองอย่าง อันนี้แบบหวานครับ ลุงหวนจะใส่แบบ บ่หวานเนาะลาดลงไปเลยลาดโอ้ย มามามาเลย วม นี่พระเอกของร้านอีก เมนูหนึ่งครับ ก้อยกุ้งโคโยตี้ครับ พี่น้องเพิ่นก้อยกุ้งเส้นกรอกให้พร้อมเนาะ ได้กินในช่วงนี้นะครับ บ่ค่อยมีครับ อืม เนื้อกุ้งหวานๆหอมกรอบหอมข้าวคั่วอืมกรอบ อืม ก้อยกุ้งใส่บกกอกครับ แซ่บๆ อืม ผักกาดหิน เนื้อกุ้งสด หวานพี่น้อง อืม สุดเท่านั้น อ่ะพี่น้อง ต่อมาครับ ต้มปลากดครับ นี่ ปลากดเขื่อน เนื้อขาวจุนพูนพี่น้อง อืม อ่ะขออนุญาตพี่น้องเนาะอยากสายจังหน่อย <laughs> นี่ สูตรเป็นสูตรของทางร้านแม่จงคนนะครับ เดี๋ยวลุงวันลองเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเนื้อปลากดพี่น้องนี่เห็นไหม รู้สึกจะเป็นปลากดคั่งเนาะ ปลากดคั่งถ้าจำไม่ผิดลุงวันลืมขอโทษขออภัยเป็นปลากดคั่งครับนี่ เนื้อขาวจนพูนเนื้อสดดีๆพี่น้อง อืมอืม อืมเนื้อหวาน รสชาติออกต้มยำรสเข้มข้นนะครับพี่น้องแล้วก็จะมีกลิ่นของกะเพรานี่เพิ่นใส่กะเพราพร้อม นี่ครับใส่กะเพราพร้อม อืมอ่ะ อืม อืมครับ อ่ะ โอ้พี่น้อง มื้อนี้ถือว่า สุดยอดครับแซ่บขนาดครับเป็นการมากินปลา ร้านอาหารอยู่สันเขื่อนนะครับสันเขื่อนอุบลรัฐเฮา ร้านป้าจงครับ อ่ะมื้อนี้ก็ ที่ทุกวันกินไปก็มี ต้มยำปลาคัง ส้มตำโรยด้วยกุ้งฝอยแล้วก็ก้อยกุ้งแล้วก็เมียงปลา เมียงปลานิ่นปลานิ่นเผานะครับแม่จงหรือป้าจงเพิ่นให้ปิ้งปลากดมาโอ้แซ่บคัก ก็ไม่กินข้าวมื้อนี้ได้กินเนื้อปลาเขื่อนอุบลรัฐแล้วก็ได้กินส้มตำแบบบ้านๆเฮาแล้วก็ได้รับบรรยากาศดีๆอ่ะฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันไว้ครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม ปูนปูน